น้องวัด
น้องวัดอ่า ถึงคนนัวน้องพ่อนใครชวนมา ทีนี้ชวนมาอ๋อ ใส่ไปชวนคนข้างบ้านกัน
ใกล้เกิน
อ่ะ
ไป
เมื่อก่อนน้องลิ้นน้องลิ้นก่อนที่จะมากินลิ้นจือเนี่ยเออเป็นอะไรมา อาการเป็นอะไรมามั่ง
ปวด
มันถ่าย
ปวดเอวกับกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นกันนะ
ครับ เอ็กซเรย์มากระดูกทับเส้นมาประมาณเกือบสามสิบปี
มันมันมันนั่นมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวถ่ายวิดีโอ
อะไรนะ
สามสิบปี
สามสิบปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ห้าสิบแปด
สามสิบปีตอนนี้
ตอนนี้ห้าแปด
โอ้
ครับ
เป็นตั้งนาน
ตอนเล็กนุ่มๆนะครับ
เด็กหนุ่มๆอ๋อ
ครับ เป็นมานาน
อ๋อมันไม่ได้
แล้วต้นได้หรือเล่นเป็นมาตั้งนานเลย
ก็รักษามาเรื่อยๆรักษาใช่ใช่รักษามาตลอดเลย
รักษามาเรื่อยๆนะ อืม
ไม่ได้อยู่เฉยๆรักษามาตลอด
ถึงมาพบเห็นจือสักกี่เดือนได้
อืมเดือนนี้เดือนที่สี่ครับ
มาพบพลือมาพบพลือ
ครับ
เออเมื่อเห็นจือข้าวประเทศไทยตั้งกี่ปีใครรู้มั้ง ยี่สิบเอ็ดปี แล้ว น้องลินอยู่หาดใหญ่มากี่ปี น้องลินอยู่หาดใหญ่มา สิบปีสิบห้าปีได้ไหม กี่ปี
ตอนนี้ก็เกือบสามสิบ
อยู่หาดใหญ่เกือบสามสิบปีแสดงมาแกอยู่ก่อนเห็นจือข้าว ถึงเห็นจือข้าวอยู่แปดปี ถึงตัวไม่เคยพบเลยเหรอเห็นจือของบริษัท dxn ไม่ไม่เคยพบเลยเหรอ
ไม่เคยรู้จักเลยไม่เคยรู้จักเลย
มันไปอยู่ตรงไหน
ไม่ทราบไม่ทราบว่ายกอยู่ไหน
<laughs> ลุงปันปิดแต่ไม่ เออยอกอยู่ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอเลยนะ
ไม่เคยรู้จักเลยครับ
ไม่เคยรู้จักเลย ถึงใครที่ให้รู้จักเอออยากเห็นหน้าจากใคร บางอาจ
แนะน
ก็วันแรกที่ได้รู้จักก็ มันมีบ้านปาวอนนี่แหละก็คือน้องวัด
เอาว่าน้องวัดนะยกยกขึ้นนี่น้องวัดอ่าเนี่ยเอาเนี่ยมามาดีมากของคนนี้อ่านเช่นน้องวัดออกมาข้างนอกกันเออ เออมันถีมาถีไปมันปันปลือถึงปันปลือที่ได้เจอน้องวัด
ก
ไหน็
คือเมก็น้องวัดเนี่ยแกแกป่วยแกก็คือ
ครับ
ลูกต้องพาเข้าห้องน้ำอ่ะ
ในใน
ตอนแรก
การป่วยของแม่น้องวัดลองลองลายฟังนิดหนึ่ง
อ๋อครับแม่ผม ผมชื่อธวัชชัยครับ
อ่านี่ในกลางนะเออตอนนี้คุณเก็บ
อ่า ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
เออเอาแต่
คือแม่ผมป่วยครับเป็นโรคหัวใจโต โรคความดันแล้วก็ น้ำท่วมปอด แล้วก็มือชาเท้าชาด้วยครับ
ำขนมเจน
แต่ว่าอาการเริ่มแรกที่ว่าหายหายเร็วมากที่สุดก็คือมือชาเท้าชาครับ
มันเลยมีน
มือชาเท้าชา
ครับ ก็ประมาณสักสี่ห้าวันครับก็หายดีครับมือชาเท้าชาแต่อย่างอื่นก็เป็นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อย
อืม อืมอืม แล้วใครแนะนำน้องวัด มีมี
ๆอ๋อคุณลุงครับคุณลุงสมศักดิ์ครับ
<laughs> อ๋อสมศักดิ์เออนี่คนสมศักดิ์ของเรา พอแม่กินแล้วดีขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นแล้วพี่ลินไป
ก็พี่ลินอยู่ข้างบ้านก็คือเห็นแม่อยู่ตลอดครับเห็นแม่อยู่ตลอดก็เห็นแม่ดีขึ้นก็ก็เลยเอาไปลองทานดู
อยู่ข้างบ้าน อ๋ออยากกินมั่ง
ได้ครับ
อยากกินมั่ง
ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณน้องวัดมากขอบคุณมากเออนี่เป็นที่มาของผู้ป่วย แล้ว กินมาหลายชุดเนี่ย
ก็กินมา สามเดือนสามเดือนเต็ม
สามเดือนเต็ม
ครับ
ถึงอาการอาการมันดีขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
ก็เริ่มดีมาตั้งแต่เดือนแรกเลย
เดือนแรก
ครับ มันเบามาเรื่อย
เบานะ เข้าใจไหมน้องวันคำว่าเบา
ๆอืม
เข้าใจหมดแล้ว
หายมาเรื่อยๆคือเลยหายมาเรื่อยๆ
เกินร้อย เออ หายขึ้นเรื่อยๆค่อยๆดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น
ค่อยๆดีขึ้น แล้วตอนนี้ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ คิดว่า สักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ที่ที่อาการที่หายที่ดีขึ้นตอนนี้
ประมาณสักแปดสิบ
แปดสิบโอ้ผ่านก็แปดสิบ ผ่านตั้งแต่ห้าสิบ แต่ตอนนี้แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกยี่สิบหายเมื่อไหร่ครับคิดว่า
ถ่ายภาพ แปลภาพ
ก็
ก็ดูอยู่
ต้องกินไปเรื่อยๆก่อนครับ
คิดไปเรื่อยๆก่อนนะ
กินไปเรื่อยๆก่อน
อืม
จนกว่าจะหาย จนกว่าจะหายดีเลยหายปกติเลย
จนกว่าจะ เพราะฉะนั้น
ครับ
คิดว่าเชื่อไหมวะ
ก็คือมั่นใจว่าต้องหายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมั่นใจนะ
ครับ ครับ
ซึ่ง ซึ่งคนที่น้องลิ้นผ้ามาเนี่ยเคยกินไหมจริง น้องพ่อเนี่ย
เขากินด้วยกันครับ
กินด้วยกัน
ครับ
ซึ่งน้องพ่อนี่ป่วยเป็นไรมั้งน้องพ่อ
ปวด
ปวดขาค่ะ เป็นความดันไขมันเบาหวาน
โอ้สุดยอดนะครับป้ามาเต็ม เต็มพิกัด
ปวดขาต้องมีหม้อนวดประจำตัวนั่นไปได้เลยพี่ลูก
อ่า
หม้อนวด
อ๋อนุ่มหม้อนวดประจำตัวซึ่งหม้อนวดกัน
ตัว
ไปไม่ไกลรอดอยู่เหมือนกันใช่ไหม
หม้อนวดมากินตัวนี้หม้อนวดก็ให้ขึ้น
หม้อหม้อนวดกาย
ปวดขาแล้วเบาหวาน ความดันไขมันตอนนี้ไปเช็คแล้วไปเจาะเลือดแล้ว
เจ็บ
เบาหวานยังเหลือเจ็ดสิบแปด
โอ้
ไขมันปกติ
ไขมันปกติ
อืมเกลงขึ้นขึ้นเกลง
ความดันปกติหมด จากอาการปวดแต่ว่าปวดมาก่อนปวดจากนี่ลงขาไปนวดไปได้ลอยหม้อได้บอกลูกๆเลยตรงไหนดีไปตรงนั้น
ไม่เกี่ยวนะครับคนนี้แต่หน้ากะโหลก
ไปออกไปออกค่ะ ตรงไหนดีไปตรงนั้นไปถึงพัทลุงไปจบเลยไปถึง ไปถึงบาเลยนวลไปถึงรอยต่อระวัง
มาเลย
ระวังปาดังกับมาเลเซียไปไปถึงนู่นไปนวดไปนวดนะพอออกจากหม้อผ่านหม้อมาตอกลงลุ่มตะกล้องลุ่มนี่แค่เหมือนเดิมลาพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
<laughs>
นะ นี่หายจนกับว่าโทรแล้ว หมอนวดนี่ต้องมานวดประจำเพื่อนข้างบ้านรู้ว่าพอข้ามาคือต้องมานวดปีพ่อนในลาวปีพ่อนต้องแคทในลาวแคทเหมือนเพื่อบอกให้บ้านบอกตรงๆเลยโทรเดียว ไม่นอนข้างบนลงมานอนชั้นล่างมาการห้องอีกห้องนึงเพื่อว่าไม่ต้องขึ้นไปข้างบน แต่พอมาตอนนี้พอมากินเจอดีเอ็กกินกลางก็คือดีขึ้นคือหายแล้วค่ะตอนนี้ ขึ้นไปข้างบนทำความสะอาดได้เรียบร้อยหมด จากที่ไม่เคยขึ้นไปสู้ข้างบนนอนอยู่ที่ข้างล่าง
ตามที่ผมได้ข้าวนะครับได้ข้าวมา ว่าโกนี้เคล็ดจนกระทั่งมาบอกให้บ้านนะ เพราะบ้านเป็นบ้านช่องยัน
วัน วันละยี่สิบรอบ
ซึ่งขึ้นไม่รอด บอกขายซึ่งใส่ที่ที่ที่ไม่ขายเสียปล่อยเหตุผลเลย
พอกินแล้วดีขึ้นเนี่ย กินแล้วดีขึ้นก็มันไม่ต้องขายที่บ้าน
นี่ นี่คือบอกขายบ้านนะครับตามผมทราบมาบอกขายบ้าน
คือบอกขายบ้านต้องร่ำรอบเดี๋ยวนี้มีดีไม่เคยเอาถ้ามีคนเอาป่านนี้ผมไม่รับไปอยู่เลย คือสาเหตุที่บอกขายบ้านคือเนื่องจากว่าแควนนี้ขึ้นข้างบนไปจันบนไม่รอด อยากอยากจะว่าใกล้จันตรงจันไปเรือจันเดียว
อ๋อไปแต่เดียว
ที่ว่าบอกใกล้บ้านคือหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าใกล้ถึงคือใกล้ไปหรือไม่
อ๋อ
อ่าครับต้องการไปอยู่ที่บ้านจันเดียว เพราะว่าจันร้องมันขึ้นไม่รอดเดี๋ยวครั้งนี้เรียกว่าเขา ถึงผมว่าอีทางลิฟต์ตอนไหนกันนะ แต่กินไปกินมาเรื่องมาแดงนะใกล้บ้านวะ
นัก นักประกิจ
อ่า ตามลิฟต์ตอนเลยทางลิฟต์ตัว อ่าเนี่ยถึง
ไม่ไกลไม่ไกล
บางบางใช่ใช่ บังเอิญมาพบดีกันเจ้าก่อนครับเลยรอเรียกกับทางลิฟต์เลยเรา
<laughs> คือบอกว่าไก่บ้านมันสิบโล
สุดยอดวันวันนี้ชวนใครมามั่งชวนใครมั่งข้างบ้าน
ครับนี่คือที่มา พอเนี่ยมี กาตั้งแต่ผมกินดีขึ้นเนี่ยกาชวนสิริพร
ที่พ่ออยู่ยอด
ชวนหลัดโนหลัดอาบด
ตอนสวัสดี
ี
ยะ
มีหนองวันเจ้ามอน
เออ
ก็ หลายคนเลยนะที่แนะนำไปหลายคนเลยครับ
ได้คน
แนะนำไปให้สมัครไปหลายคนเลยครับสิบกว่าคนเลยรู้สึกว่าประมาณ
ซึ่งคิดว่าตอนนี้ อาการดีขึ้นแล้ว อีทำธุรกิจไหม
ก็ จะตามต่อครับหมายถึงว่าจะแนะนำไปเลยแนะนำต่อไปเรื่อยๆครับ
นำเลยนะ ซึ่งคิดว่า อีแซงทำได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็คิดว่าถ้าเส้นได้ก็อีกเส้น ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเป็นไปได้
เออ สุดยอดครับได้จับมือที แซงทำได้เออ
เราก็ไม่ได้ห้ามแต่มันก็บอกเลยว่ามีโอกาสเนี่ยก็แจ้งเลย
พวกเดียวกับแซงทำได้ นะ ซึ่งน้องพร การกินเห็นจือเนี่ย แต่หลายคนบอกว่า มีอาการนะหลายคน นอนคนเดียว เหมือน ไอ้เกลือ เรื่องว่าแต่แลกันเลิกกันแล้วอะไรหน่อยแยกนอนกันแล้วถึงตอนกินเห็นจือด้วยกันตอนนี้มันไม่ก็ว่า เราว่าไม่ขาด ดีกันเหมือนเดิม เออซึ่ง มีอาการแบบนั้นไหม
ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ ใกล้ๆกันครับใกล้ๆ
ก็ไม่เตียงก่อน จริงไหมพ่อ นี่คือ มันเป็นเรื่องจริงนะครับที่มาอยู่ dxn เนี่ย มันเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าใครยังไม่เชื่อ ลองดูนะบอกเออใครยังไม่เชื่อลองดู เออ นี่คือเห็นไหมครับชีวิตเราเราอยู่กับ dxn เนี่ยเรามีความสุขหลายเรื่องนะครับเรามีเพื่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องตู่พา คนที่บ้านมา ลุงกอบจะถามคนที่บ้านด้วย <laughs> วันนี้มาคนเดียวไม่ถามก่อนเพราะว่าไม่มีใครยืนยันใช่ไหมอ่ะป้าว่าไงป้าทัน
กว่าจะมีอาการแบบนั้นกี่กระปุก
อ่า กว่าจะมีแบบนั้นกี่กระปุกเออกินมานานเท่าไหร่
สามเดือน
สามเดือน
สามเดือนต้องกินทุกวันนะครับ
ขออนุญาตนะจ๊ะ
เช้าเย็นต้องกินทุกวัน
ยิ้มสวยๆ
วันละกี่เม็ด
คุณสวยยิ้มสวย
วันละหกเม็ดไม่ใช่ไม่ใช่วันละสิบสองเม็ด เช้าหกเย็นหก
มื้อละหกเม็ด
มื้อละหกเม็ด
ก็อาร์ จี สาม จี แอล สอง อาร์ สาม ก็หกเม็ด อ่าสามสองเวลา อืม
สามเดือนเห็นผลเลยครับ
สามเดือนเห็นผล
ยกครบยกเลย
ในนี้
ลองดูได้ครับถ้าคนไหนยกไม่ครบยกลองกินดูได้
อ่า
เองอยู่แล้ว
ถ้าคนที่กินอยู่ไม่มีใครยืนยันยืนยันตัวเองได้ว่าเรื่องจริงนะครับอันนี้มีคนยืนยันเพราะฉะนั้นคนที่กินคนเดียวผมจะไม่เชิญมา ผมเชิญคนที่มีคนยืนยันนะ พี่ตูว่าหลังพาคนยืนยันด้วย อันนี้อันนี้อันนี้น้องสวยกับนายหัวเขายืนยันมาแล้ว
เออ
เขายืนยันมาก่อนนี้แล้ว อืม นะครับว่าโอเคแต่คนที่เพิ่งมานะครับเขายืนยันได้ ตอนนี้ น้องน้องพร อาการแบบนี้เบื่อไหม
ตอบไม่ถูก
หมายถึงว่า เมื่อก่อนเบื่อใช่ไหมที่ว่าปวดขา แต่ตอนนี้หายแล้วเบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อนะเออตอนนี้เราหายแล้ว ผมทราบข่าวว่าเมื่อก่อน น้องพรเขาไม่กล้าไปตลาด คนเดียวเขากลัวแบบเดินไม่ได้
ใช่ใช่
นี่ได้ช่วยจริงไหม
จริง
จริง เห็นไหมครับพอ ทุกคนได้ทานเห็ดหลินจือ เหมือนกับผมครั้งแรกนั่นแหละครั้งแรกผมก็มีอาการแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าผมบอกหลายคนอาจจะว่าเออ นี่หมูกรอบเป็นแบบนั้นเหรอดูหุ่นไม่น่านะแต่ตอนนั้นน่ะ หลายท่านอาจจะไม่เชื่อสมศักดิ์กับนุ้ยเชื่อเพราะเราอยู่กันมาตั้งตั้งแต่แรกนะครับ แต่ว่ากว่าเขาจะเชื่อก็ตั้งห้าปี กว่าเขาจะเชื่อผมห้าปี นะครับแต่นี่น้องลิน เห็นแป๊บเดียวเชื่อเลยใช่ไหมเพราะเขาหาอยู่ นะครับเขาหาอยู่ เขาไปต้มยาไปต้มอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเพราะนั้น คนทุกผมเชื่อว่าทุกท่านที่เจอเห็ดหลินจือแล้วรับประทานแล้วกินนะครับ ถือว่าเป็นผู้มีบุญขอตบมือกับผู้มีบุญหน่อยครับ ขอบคุณน้องลินอันนี้ น้องลินจะเอาหรือน้องพรจะเอา
เป็นคนละครึ่งเอาหูโอน
มีกี่ขวด
ขวดเดียว เหลือขวดเดียว
ให้น้องบอลดีกว่า
ให้น้องพร
ครับ
เพราะนั้น
ผู้เสียสละ
หอมแบบ ผมกล้ารับรองเลยครับหอมอ่อนๆผมบอกว่าหมอหอมอ่อนๆ
หอมอ่อน หอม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 อ่อนอ่อน
ประมาณปีหนึ่งปีสองนะพี่โอ
หอมอ่อนอ่อน
ทานิด เนี่ย พี่พรไปทาแล้วถามแล้วถามพี่ลินด้วยว่าหอมแบบ
อ่อนอ่อน
ชั้นไหน อนุบาลหรือมนะครับเออโอเคมอบไว้น้องพร ครับ ก็ ขอบคุณน้องลินกับน้องพรมากที่นะครับมาแชร์ประสบการณ์ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ฟังอาจจะไปอาจจะไม่เป็นเองอาจจะไม่เป็นเองและก็ อาจจะมีเพื่อนที่มีอาการแบบนี้อยู่ก็ไปไปแนะนำได้นะครับถือว่าเอาบุญนะครับ น้องวัดได้บุญนะเนี่ย รู้ไหมน้องวัดได้บุญนะ สมแผ่ไปถึงสมศักดิ์เห็นไหม แล้วแผ่ไปถึงน้องวันด้วยแผ่ไปถึงพม่าเห็นไหมพม่าน้องวันก็ตอนนี้คึกไงกินทันทีเออ <laughs> นะเพราะนั้น โอเคเรื่องราวเหล่านี้นะครับไปบอกต่อได้เลยนะครับคนที่กินดีแล้วนะน้องเจนนะน้องเจนก็กินแล้วดีใช่ไหม ไปให้น้องเจนทาบ้างนะแล้วก็ ถ้าใกล้ใช่ไหมเออบอกว่ามาทาดูเดี๋ยวเกิดแล้วน้องเจนชอบ ไม่เป็นไม่เป็นไรซื้อเออ
เป็นไรเดี๋ยวก็ซื้อลูก
อ่าเดี๋ยวก็ซื้อใช่ไหมเออเห็นไหม
แต่ลูกสาวก็ใช้ตอนนี้ซื้อให้ตอนนี้
อ๋อซื้อให้ลูกสาวใช้อยู่นะถ้าเกิดว่าอยากอยากลองนะอยากพิสูจน์ดูไปขอบ้านลุงพรได้ว่าหอมไหมลุงพรหอมว่าลุงพรบ้านหอมอ่อนๆไหม
ไอ้บ้านพอกับลุงลินก็หอม
<laughs> ไม่ต้องห่วงคู่นี้ก็หอมอยู่แล้วโอเคขอบคุณกับน้องพรกับน้องลินมากครับผมครับ